สนับสนุนโดย Asian Life Serum and Cream B'Tox Formula ผลงานวิจัยโดยศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
จะบอกคุณผู้ชมว่าเพราะว่าภาพนี้แหละครับเป็นเหตุที่เราจะต้องเชิญอาจารย์พิเชษฐ์มาคุยกันในช่วงของความสวยอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนนะก่อนที่จะให้อาจารย์พิเชษฐ์คุยขอกล้องจับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยากให้ต้นเนี่ยชี้ใต้ตาสองข้างเพื่อให้ผู้ชมสังเกตเพราะว่าถ้าเกิดต้องหันแวบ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 ไปไม่สังเกตจะไม่รู้ว่าเรากำลังจะคุยเรื่องอะไรกัน
มา โอ้โห นะ อ้าวมาละกล้องมา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยนี่นะ
นี่คือซีกปกตินะฮะ ส่วนที่นิ้วชี้นี่เห็นถุงใต้ตาไหมฮะ
เห็นริ้วรอย
ส่วนอีกข้างหนึ่งนี่เพียงแค่5 นาที
ริ้วรอยก็หายไป
แล้วดูใต้ตา เอาตรงนี้อีกผิวตรงนี้อีกอันหนึ่งร่องแก้มตรงบริเวณ
เหมือนคนหน้าเบี้ยวเลยเพราะอีกข้างหนึ่งย้อยอีกข้างหนึ่งกระชับน่าเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
กระชับ
ดูดวงตาที่ยกขึ้น
นี่เห็นไหมฮะ
แล้วก็ดวงตาด้านที่ไม่ได้ใช้เนี่ย มันจะลงอย่างนี้ แต่ข้างนี้มันจะกระโดดขึ้นอย่างนี้ เห็นไหม
โอ้โหสารพัดเลย
อ่ะงั้นเรามาคุยกัน
เดี๋ยวมาชี้จุดให้อีกที
อาจารย์ขาผลิตภัณฑ์อันนี้คืออะไรคะ
ครับก็ ARV
A Asian Life
แหมเอาใจน่าดูเลยนะ
อันแน่นอนผลิตภัณฑ์มาจาก Asian Life ใช่ไหมมันก็ต้องมี identity นะอัตลักษณ์ประจำ
ครับ
เนี่ยอะไรฮะ
ขอแอบดูหน่อยได้ไหม
คือ
Revitalize
จะแปลเป็นไทยว่าอะไร
สร้างชีวิตชีวาขึ้นมาใหม่
อ๋อชุบชีวิตอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
ใช่มันเหมือนคล้ายๆตรงนี้มันเหี่ยวอ่ะ
ครับ
มันไม่มีชีวิตชีวาก็ต้องทำให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นงั้น ARV มันก็ต้องแปลว่า Asian Life Revitalizing
แล้ว V อะ V
Revitalize ไง R กับ V ไง
อ๋อ โอ้ยก็ถึงบางอ้อ
รีทำอีกครั้งหนึ่ง Vitalize ก็คือมีชีวิตชีวา
มีชีวิตชีวาอีกรอบหนึ่ง
รีทำให้มีชีวิตชีวาอีกรอบหนึ่ง
คือทำให้สดใสกระชุ่มกระชวยมีชีวิตชีวา
อีกรอบ
อีกรอบหนึ่ง
อาจารย์มี2 ขวดอ่ะ
ครับตัวหนึ่งก็เป็นเซรั่ม
ทำไมอะคะ
ไหนฮะไหน
นะฮะ
ไหน
ตัวสีเงินก็จะเป็นเซรั่ม
ฮะ
ส่วนตัวสีทองก็จะเป็นครีม
อ๋อ
อ๋อถ้าตามปกตินี่เป็นผู้เชี่ยวชาญ
อ่าฮะ
ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเมื่อไหร่มีครีมกับเซรั่มเซรั่มจะต้องลงที่หน้าเราก่อนครีมเสมอ
ถูกต้องครับ
อืม อือฮึ
มันเป็นตัวที่เราจะต้องเอาลงไปเนี่ย กระชับผิว
ครับ
อ่ะ
และสาเหตุที่แยกก็เพราะว่าในเซรั่มมันจะมีส่วน เป็นส่วนที่ละลายน้ำได้ดีในน้ำ
ครับ
มันจะมีน้ำเท่านั้นไม่มีน้ำมันนะฮะเพราะฉะนั้นองค์ประกอบธรรมชาติใดๆที่ละลายในน้ำมันจะไม่อยู่ในเซรั่ม
อืม อืม อืม
จะอยู่ในน้ำใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็การดูดซึมก็จะง่าย สะดวก
น้ำซึมเข้าไปองค์ประกอบที่ละลายน้ำก็จะเข้าไปได้
อืม
ดีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่ครีมเข้าไปปุ๊บใส่น้ำมันเข้าไปปุ๊บมันจะกลายเป็นครีมองค์ประกอบ
เป็นเนื้อครีม
องค์ประกอบที่ละลายน้ำที่ควรจะซึมเข้าไปใต้ผิวหนังมันก็จะมีความสามารถในการซึมช้าลงเพราะฉะนั้นก็เลยต้องลำบากนิดหน่อยแยกหน่อย
ก็คือรักษาความชุ่มชื้นเอาไว้ให้
ครับ
นี่เวลาลงเซรั่มเสร็จแล้วเนี่ยลูบจนกระทั่งมันหมดไปเนี่ยนะคะ
ครับ
ครับ
ไปสัก2 นาทีนะคะ
ครับ
แล้วตามด้วย
เอามือทั้งเนี้ยเอามือทำเนี้ย
ครับ
จะรู้สึกในความตึง
อ๋
ครับ
ชัดเจนมากอันนี้
ใช่
อ
ขอยืนยัน
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือประเภทของเซรั่ม
ใช่
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ชโลมเพื่อให้เกิด moisturizing
ถูกต้อง
ด้วยครีม
ครับ
กระชับแล้วชุ่ม
ครับ
โอ้โห อ่ะ
ต้องกระชับก่อนชุ่ม
จริงๆแล้วประเด็นของการที่ทำให้ผิวหนังชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันมีอยู่ 3-4 ประการด้วยกันใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ โดยทั่วไปนะครับผิวหนังของเรามันจะมีปัญหาอยู่3ประการ
ครับ
นะครับประการที่1ผมเองผมก็จำท่องไม่ค่อยได้หรอกนะฮะเขียนเป็นหัวข้อมาสรุปว่า
อืม
รวมๆก็คือ ปัญหาที่1ผิวแห้งมีเส้นริ้ว แล้วก็ดู
มีริ้วรอย
มีแค่ ริ้วเอาแค่ริ้วรอยริ้วก่อนนะฮะแล้วก็ร่วงโรยดูร่วงโรย
อ่า อ่าฮะ
เมื่อร่วงโรยก็ขาดความเปล่งปลั่ง
อ่า
อันนี้คือปัญหาแรก
อืม
ปัญหาที่2ครับ ริ้วรอย
อืม
คราวนี้ร่องลึก
ล่องลึกอย่างเงี้ยอ่ะล่องน้ำหมากเนี่ย
ครับ แล้วก็ไม่กระชับ
เออ ไม่กระชับก็คือ
เนี่ยห้อยย้าย
งองตองแตงอะ
ย้ายย้ายย้าย
ครับแล้วประเภทที่ 3ประเภทที่3ผิวไม่เนียน
แรงโน้มถ่วงดึงลง
กระดำกระด่าง
ผิวไม่เนียนไม่เนียนคือไม่ดูไม่นุ่มเนียนอ่ะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆคนที่มีรูขุมขนกว้างและเป็น
อ่
ครับ
เหมือนกับคนหน้ากร้านแดดกร้านลม
า
ครับแล้วสีผิวก็ไม่สม่ำเสมอ
อ๋อ
นะครับก็ทำให้ดูไม่หน้าศัพท์ก็บอกว่าหน้าดูไม่กระจ่างใส
อืมคือถ้าผิวเนียนซะสีสม่ำเสมอ
ก็ดูสดใส
ก็จะดูเปล่งปลั่งในอีกแบบหนึ่ง
ครับครับ
Glowing glowing
ครับ
ดูไบรท์ขึ้นมาเลยนะ
ครับ ทั้งสามประการเนี่ยเราก็ตั้งใจที่จะแก้ไข
ครับ
โดยการเอาสารสกัดจากธรรมชาติ
อืม
ใส่เข้าไปในไอ้ ARV ที่นะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็ไปแก้ไขทั้ง3ประการตรงนั้น
ครับ
นะครับเริ่มจากว่ามีริ้วรอยร่วงโรยขาดความเปล่งปลั่งแล้วก็ใส่
สาเหตุเพราะอะไรฮะท่าน
อะไรครับ
อาจารย์เล่าถึงสาเหตุหน่อยได้ไหม
ก็มีต้านสารต้านอนุมูลอิสระสารอนุมูลอิสระ
อืม
ความเหี่ยวความชราของผิวหนังนะครับจากวัยนะครับ
จากวัย อ่า
คือเวลาเราแก่แล้วน้ำน้อย
ครับ
แก่แล้วน้ำน้อย
ตามน้อย
จริงน้ำตามผิวหนังเนี่ยน้อย
ครับ แล้วก็ส่วนที่ว่าริ้วรอยร่องลึกขาดความกระชับส่วนใหญ่ก็เนื่องจากคอลลาเจนซึ่งหายไป
อ๋อ เออ
คอลลาเจน
คอลลาเจนหายไปอาจจะเป็นสาเหตุมาจากการที่ใช้กล้ามเนื้อบนหน้ามากโน่นนี่นั่นแล้วก็เจอมลพิษด้วย
ครับ ครับ แล้วก็ส่วนที่ผิวสีไม่เนียน
อืม
หรือว่ามีฝ้ามีจุดด่างดำ
ครับ
ก็เนื่องจากมีการสร้างเมลานิน เกิดขึ้น
เม็ดสีมีกัน
นะเม็ดสีแล้วก็โดนแดดโดน UV โดนทั้งหลายแหล่นะครับ
อืมอืมอืม ซึ่งรับรอง
คือสารสร้างเม็ดสีเนี่ยมันเจอกับ UV UV ไม่ได้เลยไม่
ครับ
เออ
ว่าจะเป็น UVA หรือ UVB มันจะเร่งตัวมันเองใน
บี
ครับ
การสร้างสีความคล้ำก็เกิดขึ้น
อืม
ครับในเรื่องของความแห้ง
ครับ
เราก็เอาสารธรรมชาติที่สามารถอุ้มน้ำ
อืม
ไว้กับผิวหน้า
อืมฮึ
แล้วก็ให้มันมีความสัมผัสของความชุ่มชื้น
อืม
เท่ากับอากาศเพราะฉะนั้นจะได้ไม่สูญเสียน้ำจากใบหน้าไปสู่อากาศ
ซึ่งตรงนี้บางคนไม่เชื่อนะมันอุ้มน้ำได้เป็นพันเท่าตัวนะจะบอกให้รู้ด้วย
เวลาเรานั่งในห้องแอร์ ฮะ ครับ ครับ
ก็คือใช้หลักการวิทยาศาสตร์นี่แหละ
ใช่ครับ
ทำให้มันเสมอกันซะ
ครับ
ไม่มากและน้อยเออเออ
ครับ ถูกต้องครับ แล้วก็ส่วนที่ ริ้วรอยร่องลึกขาดความกระชับตัวนี้แหละคือปัญหาหลักของผิวเลย
ครับ
เพราะว่าผิวหนังของเราเนี่ยจะมีคอลลาเจนอยู่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุด
ครับ
คอลลาเจนก็เป็นโปรตีนของร่างกายซึ่งมี
ชนิดหนึ่ง
20 กว่าเปอร์เซ็นต์ของร่างกายเนี่ยฮะอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ
อืม อืม
ไม่ว่าจะที่ข้อเข่าเส้น ผนังหลอดเลือดอะไรทั้งหลายพวกนี้เป็นคอลลาเจนหมดนะฮะ
อ่าฮะ ผิวหนังก็ต้องมี
ผิวหนังของเราเนี่ยคอลลาเจนมี2ประเภท
ครับ
คือประเภทที่1และประเภทที่
อืม
3จริงๆคอลลาเจนเนี่ยมันมีตั้งแต่ประเภทที่1จนถึง
ครับ
12อยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายแต่บนผิวหนังของเราจะมี
อืม กับสาม
1และ 3นะครับ
อ่าฮะ
ทีนี้สองอย่างเนี่ยคอลลาเจน1 2เนี่ยมันมีความแตกต่างกันตรงนี้ คือถ้าเป็นเด็ก
ครับ
คอลลาเจนจะสร้างขึ้นมาโดยใช้สร้างขึ้นมาเป็นคอลลาเจนชนิดที่
อืม
3จะเป็นทำให้ผิวดูเนียนนุ่ม
อืมฮึ
นะฮะดูเนียนดูอ่อนเยาว์นะครับ
อืม
แล้วถ้าหากว่าอายุมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่ง10 กว่าไอการสร้างคอลลาเจน3มันก็จะเริ่มลดลง
อืม จะถอยลง
จะถอยลงจะเป็นการสร้างคอลลาเจนชนิดที่1แทน
อ่าฮะ
นะครับชนิดที่1ก็ทำให้ผิวหนังเราเนี่ยจะแข็งแรง
อืม
แต่ความเยาว์วัยนะมันก็จะหายไปนะฮะมันจะหายไป
ย่น
อืมอืมฮึ
เพราะฉะนั้นผิวเด็กเนี่ยจะมีคอลลาเจน3
อืม อืม
มันจึงเนียน
มากกว่า ครับจึงเนียนนะครับทีนี้พอถึงอายุสัก35ถึง
ไม่เนียนละ
40ทั้งคู่มันเริ่มจะไม่สร้างละ
เริ่มหายไปทั้งคู่เลย
เริ่มค่อยๆหายไปละ
อ่าฮะ
เริ่มค่อยๆถูกทำลายละ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าต้องเข้าใจว่าคอลลาเจนเราขาดคอลลาเจนตัวไหน
อืม
แล้วเรากำลังต้องการสร้างอย่างไรนะครับ
อืม
สิ่งที่เราต้องการทำก็คือต้องการสร้างทั้งคอลลาเจนชนิดที่1และชนิดที่3ช่างชนิดที่3ก็เพื่อให้ผิวของเราเนียนดูเนียน
เหมือนเด็ก
เหมือนเด็กนะฮะ
อ่า
อ่อนเยาว์ดูอ่อนเยาว์ชนิดที่1ก็เพื่อให้ผิวของเรามีแข็งแรงมีความแข็งแรง
อ่า ความแข็งแรง
ครับทีนี้ ตอนที่เราอายุมาก ที่จะหายไปก่อนเพื่อนคือคอลลาเจนชนิดที่1เพราะมันมีมากกว่า
อ่อนแอละ
อืม
ก็เลยจะดูเหี่ยวเลยคราวนี้เหี่ยวย่นละ
อืมฮึ อืม
เพราะฉะนั้นสร้างคอลลาเจนตัวนี้สร้างคอลลาเจนที่1ปุ๊บมันจะเห็นผลเร็ว
อืมอืม
เร็วแต่ไอ้เรื่องเนียนเนี่ยมันเป็นคอลลาเจนชนิดที่3มันไม่มากกว่าคอลลาเจนชนิดที่1 แต่ก็จำเป็นต้องสร้างเหมือนกัน
ครับ อืม
ผลิตภัณฑ์ทั่วๆไปในตลาดนะฮะ
บอกมีคอลลาจงคอลลาเจนจากทะเลจากอะไรก็ตาม
ครับ ครับ เดิมทีก็จะมีการใส่คอลลาเจนเข้าไปในเนื้อเครื่องสำอาง
อ่า
ทีนี้คอลลาเจนมันเป็นโมเลกุลใหญ่นะอาจารย์
ครับ
มันจะซึมเข้าไป ใต้ผิวหนังเนี่ยผิวที่ชั้นผิวหนังเนี่ยมันยาก
ต่อให้เป็นนาโนอะไรก็ไม่มีทาง
ก็ยากถึงจะต้องมีเครื่องมือผลักคอลลาเจนนะ
ผลักเข้าไป
แต่ของเราบอกว่าไม่เอา
ครับ
นะฮะในเมื่อเรารู้ว่ามันมีการสร้างคอลลาเจนได้เองถ้าหากว่าเรามีสารธรรมชาติเนี่ยซึมเข้าไปในผิวหนังแล้วมันจะสามารถสร้างตรงนั้นได้
อืม คือมันไปกระตุ้นเซลล์ในร่างกายเราให้สร้างคอลลาเจนได้เอง
ครับ ครับครับเพราะนั้นก็เลยมีสารประกอบที่เราสกัดมาจากธรรมชาติ
ครับ
ทำเองในห้องแลบนะครับสกัดออกมาแล้วให้มันซึมเข้าไปใต้ผิวหนัง
อืม ครับ
แล้วก็ไปสร้างคอลลาเจนตรงนั้น
อืม
ทีนี้คอลลาเจนที่สร้างตรงนี้มันทั้ง1และ3ในเวลาเดียวกันในเวลาเดียวกัน
ในเวลาเดียวกัน
เพราะฉะนั้นหนึ่งไม่ต้องไปใช้อะไรผลักเลย
เออ
ทาเฉยๆมันซึมเข้าไป
อ่าฮะ
แล้วก็ยกกระชับได้เร็วมาก
ฟังดูแล้วเนี่ยอาจารย์ใช้หลักหอยมุกนะเนี่ย
ๆนะ
หลักหอยมุก
อ้าวมุกเนี่ยเวลามันจะเป็นระคายผิวมันปั๊บเนี่ยมันก็จะสร้าง
อ๋อ
ครับ
ไอ้ความเป็นมุก
เข้าไป
ครับ
อันนี้อาจารย์ก็คือมีสารที่เข้าไป
อุ้ม
ครับ
และสารตัวนี้มันจะไปกระตุ้นทำให้เราเนี่ยสร้างคอลลาเจนขึ้นมา
ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือหลักการของหอยมุกเลยแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันถึงรวดเร็ว
ครับ
คือมันทนไม่ได้ไงเมื่อมีสารนี้เข้าไปเนี่ยร่างกายเราทนไม่ได้จำเป็นต้องสร้างคอลลาเจนขึ้นมา
ทีนี้ ครับ ครับ แล้วขบวนการนี้มันจะเห็นเร็วมากๆของคนที่อายุ60แล้วคอลลาเจนเริ่มสลายแล้ว
อืม อืม อืม
ไม่มีการสร้างเพิ่มใหม่แล้ว
อืม
น่าจะเหี่ยวย่นมากๆนะฮะพอเหี่ยวย่นมากๆเวลามีการสร้างคอลลาเจนของด้วยลมมันก็เห็นชัด
แสดงว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่าสุภาพสตรีท่านนี้เนี่ย ใบหน้าครึ่งซ้ายเนี่ย ใช้ทั้งเซรั่มและครีม
ใช่ครับ
เพียงแค่5 นาที
5 นาทีใน5 นาทีเนี่ยอันนี้เป็นการเป็นนิทรรศการที่เขาแสดงให้คนดูจำนวนมากนะครับ5
ครับ
นาทีเขาใช้ลงเซรั่ม3 รอบ
อืม
แล้วก็ตามด้วยครีม3 รอบ
อืม
แล้วก็นิดเดียวนะฮะ
ก็คือเป็นการสาธิตแหละ
ทาซึม สาธิตใน5 นาทีครับ
แต่มันเห็นผลได้เลย
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ในฐานะผู้เป็นคนที่ดูแลหน้าตาตัวเอง บอกได้เลยว่าอาจารย์กำลังได้สิ่งหนึ่งที่ยากที่สุด
คือ
นะครับคือคนแก่เนี่ย หนังตาเนี่ยจะตกนะคะอันนี้ศัลยกรรมแก้ได้ง่ายมาก
ทำได้
นะคะ แล้วก็หน้าผากเนี่ย
หน้าผากรอยย่น
จะมีรอยย่นกับตรงนี้นะคะ
อ่าฮะ
อันนี้โบท็อกช่วยได้
ก็ไปใช้อะไรก็ว่าไป
นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ
ครับ
เราใช้คอลลาเจนเป็นฟิลเลอร์เข้าไปเลย
อืม
ฉีดเติม
นะคะ
ทำได้
ส่วนเหนียงเนี่ยนะคะ
อืม
เราก็ตัด
เย็บยกกระชับ
แล้วก็เย็บเอาไว้ที่ตรงนี้ได้
อืม
นะคะ ไขมันที่เป็นถุงใต้ตา
ถุงใต้ตา
สามารถกรีดแล้วเอาไขมันออกได้
ออก
ทั้งหมดเหล่านี้ทำได้หมดเลย
ยกเว้น
นะคะด้วยศัลยกรรมแต่ต่อให้ใช้ศัลยกรรมอะไรก็ตามนะคะรอยย่นที่อยู่ใต้ตานี่แหละเป็นตัวที่เครื่องไม้เครื่องมือใดๆก็ทำไม่ได้
อืม
นะฮะ
อืม
งั้นตอนนี้เนี่ยคนที่เขาพยายามทำกันก็คือใช้คำคิดเดียวกับของอาจารย์แต่มันจะเจ็บกว่าและแพงกว่า ก็คือเขาเอาเส้นไหมเข้าไป อยู่ในนี้
ร้อย อืม
เพื่อไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนอย่างที่อาจารย์พูด
อืม
แต่1เจ็บ2แพง
ครับ
นะครับ
แต่อันนี้ไม่มีอันตรายไม่เสียเวลา
คือไม่เจ็บไม่แพงไง
แล้วก็ไม่อันตรายต่อกระเป๋าสตางค์ด้วย
ไม่อันตราย
คือเราได้ส่วนอื่นด้วยคือจริงๆแล้วเราได้ส่วนอื่นด้วยแต่ว่าที่ขอพูดส่วนนี้ก็เพราะว่าส่วนอื่นเนี่ยบางคนใช้วิธีการอื่น
ครับ
แต่วิธีการอื่นที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยทำอะไรตรงนี้ไม่ได้เลย
ครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งที่อาจารย์พูดก็คือเรื่องของผิวด้วยนะ
ครับ
อ๋อ
กลับไปแบบว่ารูขุมขนกระชับเป็นเด็กเลย
คือ ไอ้ผิวกระชับเนี่ยเชื่อเถอะจะมีคนเถียงว่ามีหลายอันทำได้
อ๋อ
ครับ
เขาจะ
อ่า
เยอะนะเยอะ
เถียง
เออ
ว่ามีหลายอันทำได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็จริงของอาจารย์เองเนี่ยอย่างพี่เนี่ยก็คือ
อืม
Seven Miracle
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพี่สอนหนังสือจะมีเด็กชอบมานั่งมองหน้านะ
ไม่ได้สนใจเรื่องเรียนเลยเหรอฮะ
คือเขาจะบอกอาจารย์หน้าใสจัง
อ้าว
บางทีไปยืนซื้อผลไม้กับแม่ค้าไหมคะ หน้าใสอะอะไรคือจะเจออย่างเงี้ยนะซึ่งอันนี้ก็
เอ อปอกนิ้วลงไปในมะละกอด้วย
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดต้นจะพูดถึงเรื่องของความเนียนหน้าใสเนี่ยจะมีคนเถียงว่ามีหลายอันทำได้
โอ
ค้รับ
นะคะแต่ด้วยประสบการณ์การใช้มามากมายแล้วเนี่ยบอกได้เลยตรงเนี้ย
อืม ครับ
ยังหาอะไรทำให้ไม่ได้
ครับ
แต่กำลังจะบอกว่ามันมหัศจรรย์ทั้ง ประสิทธิภาพที่เกิดขึ้นรวมทั้งระยะเวลาด้วย
รวดเร็วครับ
อันนี้หมายถึงว่าในกรณีนี้เนี่ย ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้
ได้ครับ
อายุเท่าไหร่ก็ใช้ได้
ยิ่งอายุเยอะยิ่งดีใหญ่เพราะมันจะเห็นชัด
โอ้
ก็มีความ
เขาบอกไง
โอ
คน้เราถ้าตราบใดยังห่วงใยความงามของตนเอง
อืม
ยามนั้นแปลว่ายังไม่แก่
ครับ
ถ้าใครบอกว่าอุ้ยรูปทำน้ำทำไปมันไปเถอะอย่างเงี้
อืม โอ้โหนั่นแหละ
ครับ
ยเรียกว่าแก่แน่
เออ
ทีนี้สำหรับคนที่อายุน้อยอายุจะไม่ถึง40ก็ว่ายังไม่เหี่ยวหรอก
ครับ สาวๆอยากจะป้องกันได้ไหม
นะยังก็ ป้องกันได้
อืม
กันไว้ดีกว่าแก้
วิธีการ คืออย่างที่บอกคอลลาเจนมันสร้างขึ้นมา
ครับ
มันก็จะมีการทำลายอยู่ตลอดเวลา
อ่าฮะ
ถ้าหากคอลลาเจนไม่ทำลายมันจะกลายเป็นคอลลาเจนที่มีอายุแล้วมันจะไม่ค่อยดี
อืม
คอลลาเจนที่ดีที่จะทำให้ผิวหน้าของเรายาวก็จะเป็นคอลลาเจนที่สร้างใหม่
ครับ
เหมือนกับของเด็กๆนะครับ
มันก็หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนไปเรื่อย
ครับมันก็หมุนเวียนไป เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการมี balance ของคอลลาเจนที่สร้างและทำลาย
ครับ
ของเราผิวของเราก็จะอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ตลอด
อืมอืม อืมฮึ
ทีนี้ พอถึงจุดหนึ่ง เราเริ่มไม่สร้างคอลลาเจน แต่มีการทำลายอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะหยุดการทำลาย
อืม
คอลลาเจนด้วย
อืม
มันก็จะดีมากๆผลิตภัณฑ์ที่เราใส่ที่เรามีอยู่ตัวเนี้ยมันมีสารธรรมชาติที่ไปหยุด
อืม
เอนไซม์ตัวหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเรียกว่า Matrix Metalloproteinase
อืม
เป็นเอนไซม์ที่ไปสลาย matrix ของผิวหนัง
อืมฮึ ครับ
matrix ของผิวหนังหมายถึงอะไรนะครับคือ matrix ของผิวหนังคือหมายถ้าผิวหนังเนี่ยนะฮะถ้าเราเอาเซลล์ของไฟโบรบลาสต์ซึ่งเข้าสร้างคอลลาเจนออกเนี่ยนะ
อืม
เอาเซลล์ทั้งหลายออกเราจะเห็นโครง ใยของที่เป็นเส้นใย
เป็นตะข่าย
เป็นตะข่ายนะครับแล้วเนี่ยคือตะข่ายที่ทำให้ผิวของเราแข็งแรง
อ่า ครับ
ถ้ามันโดนทำลาย
มันก็จะหย่อน
อะไรเกิดขึ้น ครับถึงจะ
ขาด
ใช่และเอนไซม์ตัวเนี้ย matrix metalloprotease ตัวเนี้ย
อ่าฮะ
มันจะเป็นตัวทำลาย
เราก็ไปขจัดไอ้ตัวทำลายนี่ออกไปซะ
เครือข่ายตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็มีสารธรรมชาติ
อ่า
ไปป้องกันการทำลายตรงนี้ซะ
คือถ้า
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ใครอยากจะรู้ว่าผิวเราเสียแมทริกยังไงเนี่ย
อืมอืม
ดูเสื้อผ้าที่ซักบ่อยๆ
ครับ
ครับ
เพราะผ้าเราก็เป็นแมทริก
ครับ
ใช่ครับ
นะมันเป็นการสานขวาน
ใช่ครับ
รูมันจะถ่างขึ้น
สานตรงสานขวานสานตรง แล้วก็เสร็จแล้วมันก็จะถางขึ้นเพราะว่าตรงนี้มันแปลว่ามันกำลังถูกทำลาย
ครับเพราะฉะนั้นมีทั้งการสร้างเพิ่มขึ้นมา
อืม อืม
แล้วก็มีทั้งชะลอการทำลายผมไม่คงจะไม่สามารถบอกว่ามันหยุดเลยนะ
อืม อืม
คือต้องชะลอการทำลายของแมทริกซ์ เพราะฉะนั้นผิวพรรณของเราก็จะ
อืมโอ้โหนี่ผมทึ่งมากๆเลย
ไม่แปลว่าเขามีสองกองทัพ
ครับ
กองทัพหนึ่งเนี่ยมาทำหน้าที่สร้างอยู่ข้างใน
สร้าง
อีกกองทัพหนึ่งเนี่ยยืนยามอยู่ข้างนอก
ป้องกัน
ป้องกัน
ครับ
เออ
แต่ว่าบังเอิญเนี่ยป้องกันได้บ้างไม่ได้บ้างในลักษณะที่ว่าบางทีก็เผลอหลับนิดหน่อยเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกมันไม่หมดไปแต่
ครับ ครับ
อืม
มันชะลอได้ก็แปลว่าตอนที่ตื่นมามันก็ไม่มีใครทำอะไรเรา
เออ
ครับ
พอเผลอหลับยามหน่อยก็มานิดนึงอะไรอย่างเงี้
ก็มานิดนึง
ครับ
ยประมาณอย่างนั้นนะครับ
ครับ
น้อยนะฮะที่จะมีคนอธิบายหลักการการทำงานของผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องความสวยความงามแบบนี้
คือบังเอิญผมเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วอย่างที่ผมบอกเวลาจะอธิบายมันต้องอธิบายให้แก่นลึกถึงเข้าไปว่ากลไกมันเป็นอย่างไรนะ
อืม เออ เออไม่ใช่ไปโฆษณาเปล่าเปล่าเปล่าช่วยโน่นนี่นั่นต่างๆแต่ไม่ได้รู้
สุด
อาจารย์จะประกาศรับสมัครพรีเซนเตอร์ยังคะ
ถึงแก่น นี่
<laughs> ติดต่อมาได้เลย
เออนี่กำลังจะบอกว่าตัวเองจะเป็นพรี
<laughs> จริงๆจริงๆน
จะเป็นพรี
เซนเต
ะแน่นอน
เซนเตอ
อร์เออ
ร์ ไม่เราอยากจะไปพูดว่ายังไง
ครับ
ครับ
ความสวยสดใสเกิดได้ใน5 นาที
นั่นน่ะ
อ่า
เสรีรับประกัน
นะ
นี่
เราอยากจะพูดอย่างนี้ไง
คนเชื่อกันทั้งประเทศเลยนะแบบ
อ่า
อ้าว
นี้เนี่ย
ถ้าเอาหน้าพี่รับประกันคนไม่เชื่อไม่รู้ไป
ใช่ไม่บอกใครจะรู้ว่าอายุเท่าไหร่
อ่า
เอากล้องมาใกล้ๆสิ63ได้อย่างเงี้ยว่าไง
ละ เออใครกล้าท้าบ้าง
ถูกไหมล่ะ
ครับทีนี้อาจารย์พูดบอกว่าจะรับ สมัคร อาสาสมัคร
ครับ
พรีเซนเตอร์ยังไง
อืม
ก็ต้องเรียนให้ทราบว่าเราก็มีโปรแกรมว่าจะให้มีการแข่งขันประกวดภาพก่อนใช้หลังใช้ข้างเดียวนี่นะฮะ
อ่าฮะ
ใน5 นาทีนี่แหละ วันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนทุกอาทิตย์ แล้วก็มาเลยมาพร้อมกับ
ทุกอาทิตย์สุดท้ายของแต่ละเดือน
ของเดือนครับ
เอาภาพมา
เอาเข้ามานวดมาทาด้วยตัวเองเนี่ยทา
มาด้วยตัวเองเลย
เราก็จะให้เซรั่มไปให้ครีมไปจำนวนหนึ่งแล้วคุณทา3 รอบอย่างละ3 รอบแล้วหลังจากนั้นก็ถ่ายภาพ
มาพิสูจน์กัน
แล้วเอาภาพเนี่ยมาประกวดกันนะฮะข้างเดียวนะฮะให้เห็นกันเลยไม่ใช่ก่อนและหลัง
ให้เห็นความต่างที่ชัดเจน
ใครเห็นความแตกต่างมากที่สุด
แล้วก็ คนนั้นก็ชนะ
โอ้โห
แล้วก็มาโหวตกันนะมาโหวตกันแล้วก็จะมีกรรมการที่ทรงคุณวุฒิ
มา
อยู่ด้วยไม่ใช่
ตัดสินให้
มาเฮโรกันมาเพื่อ
เอ
นะครับ
อ
แล้วอย่างนี้นะผู้ชนะเวลาได้ถ้วยต้องถือถ้วยอย่างนี้นะคะ เชื่อไหมคะแป๊บเดียวหายเหี่ยวค่ะ
<laughs> แล้วอย่าลืมไปทาอีกข้างหนึ่งนะ
จริงๆจริงๆตอนที่เราแสดงประสิทธิภาพตรงนี้ ก็โอ้ย แป๊บเดียวเหี่ยวหายไปเลยนะ
อืม
ก็เลยเขาก็เลยเป็นทำสโลแกนเล่นๆแป๊บเดียวเหี่ยวหาย
ใช่ผมเห็นมีคนโพสต์ลงไปใน Facebook ใน Twitter เนี่ยเต็มไปหมดเลย
ก็นี่ไงบอกแล้วคนชนะต้องถึงตัวเองไงค่ะ แป๊บเดียวเหี่ยวหายค่ะ
<laughs> อาจารย์ครับผลิตภัณฑ์นี้เราจะได้ใช้กันเร็ววันนี้ไหมครับหรือว่าจะไม่เร็ว
ก็ตอนนี้ก็มีแล้วครับ
มีออกจำหน่ายแล้วนะครับ
ครับ ก็แพคเกจิ้งอาจจะยังไม่สวย
อืม
เมื่อยังไม่สวยเขาก็ลดราคาลงมา
อุ้ยแพ็กเกจไม่สนใจแล้ว
ไม่สนใจครับจริงๆครับ
ไม่สน
เอาเนื้อใน
ใช่
<laughs> เอาข้างในอ่ะ
พอใช้เนื้อในแล้วผมว่าทุกคนฮะจะต้องทึ่งผมต้องเรียนว่า
อืม อืมฮึ
ไม่ใช่เพียงพอใจ
ครับ
ผมว่าก็จะต้องทึ่งนะครับเพราะอย่างที่เราแสดงกับ สมาชิกของเรา
อืม
เขาทุกคนก็ตกใจกันหมดมันเป็นไปได้ยังไงอย่างนี้นะครับ
ครับ คือก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าหลักการที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นเชิงวิทยาศาสตร์
แล้วก็ ครับ
แต่รับรองได้ว่าหลักการเหล่านี้เนี่ยเป็นหลักการที่สากลเขายอมรับ
ครับ
แต่ไม่ค่อยมีคนมาอธิบายแบบนี้
เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่กล้าอัด หรือเพิ่มสารที่สร้างคอลลาเจนและหยุดการสร้างหยุดการทำลายคอลลาเจน เท่ากับที่เราใส่เข้าไป
อืม
เพราะสิ่งที่เราทำที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสกัดเองในห้องแลบของเรา
อืมทั้งหมดนี้ได้รับการรับรองถูกต้อง
เพราะนั้น ถูกต้องครับไม่มีปัญหาครับไม่มีอันตรายครับ
ไม่เป็นอันตรายใดๆทั้งสิ้น
ส่วนไอ้เรื่องความสวยความใสอย่างอื่นมันก็เป็นธรรมดาทั่วไปเรื่องของการลดฝ้าหรือว่าผิวเนียน
ครับ
อาจารย์ก็ทราบผู้เชี่ยวชาญก็คนนี้ก็ทราบว่ามันมีเยอะ
อืม <laughs> จะไปไหนรอด
ก็ถึงบอกไงบอกว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องแก้เหี่ยวหรือว่าหน้าเนียนใสเนี่ยนะคะ
ครับ
จะมีหลายยี่ห้อเขาจะลุกขึ้นมาบอกว่ามีชื่อ
อืม
ครับ
ฉันก็ทำได้
ครับ
ฮะ
แต่สิ่งที่อาจารย์ทำและให้ดูสาธิตตรงนี้บอกได้เลยปัญหาตรงนี้แม้แต่เครื่องมือศัลยกรรมที่มีปัจจุบัน
ครับ
อืม
ก็ไม่สามารถทำให้ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นครั้งหน้านี่ผมก็จะไม่เห็นอาจารย์เสรี
ที่
ในแบบนี้แล้วใช่ไหม
จะ เห็นน้องชายอาจารย์เสรี
<laughs> เอาละครับวันนี้เวลาของรายการครับต้องก็หมดลงแล้วนะครับในช่วงนี้ต้องกราบขอบคุณท่านศาสตราจารย์ดร.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พิเชษฐ์มากครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงครับ